นายหน้าเป็นพวกที่ต้อง learning by doing นะคะ ถ้าคุณไม่ learning by doing คุณจะไม่รู้เลยว่าบ้านเขาขายกันประมาณเท่าไหร่
ผมปิดการขายด้วยความรู้เนี่ยแหละ เวลาเราไปคุยกับลูกค้า เรามีความรู้เรามีความมั่นใจในการให้ข้อมูลลูกค้าจะเชื่อเรา
ของดีในตลาดมันมีเยอะมาก แต่ว่านายหน้าบางคนไม่รู้ว่ามันคือของดี
ไม่ต้องมองถึงว่าเราจะเอาอะไรมาขาย ให้มองว่าคนอยากซื้ออะไรก่อน
เป็นการเริ่มต้นที่ดีเลยครับ ไม่ต้องไปลองผิดคือลองถูกอย่างเดียวครับผม
ความรู้พื้นฐานที่เอเจนต์ควรจะต้องรู้นะคะ อันนี้ข้อมูลก็แน่นมากๆเลยค่ะ
เอาจริงหนูชอบประสบการณ์ตรงที่พี่เขาแชร์นะ หนูรู้สึกแบบมันหาเรียนไม่ได้อะ
พอเราเรียนจบมาปุ๊บเรารู้ละขั้นตอนคืออะไร
ทำให้เข้าใจแบบลึกซึ้งมากขึ้นค่ะว่าเขาทำงานกันยังไง
ก็คือแก้ปัญหาในสิ่งที่แพรเจอได้ แล้วก็คิดว่านำไปใช้ได้จริง
อสังหาไม่ได้ดูทุกที่นะฮะแล้วก็ไม่ได้ขายได้ทุกที่ ถ้าใครพูดว่าอสังหาขายได้ทุกที่และราคาก็จะขึ้นทุกที่นี่ไม่จริงนะครับผม
ราคาไม่ได้เป็นตัวบ่งบอกว่าลูกค้าจะจ่ายหรือไม่จ่าย value ต่างหากที่ลูกค้ายอมจ่าย
อสังหาริมทรัพย์เนี่ยวัดกันที่ข้อมูลกับการลงสนามทำการบ้านอย่างหนักเป็นเรื่องที่จำเป็นทำให้คุณเนี่ยมีแต้มต่อมากๆในการที่จะปิดการขาย
ท่านใดที่สนใจในอาชีพนี้นะคะ ก็อย่าลังเลค่ะ
ลองเข้ามาเรียนดูนะคะ แล้วก็จะเข้าใจมากขึ้น
คอร์ส Become The Agent 101 นะคะ ก็เป็นคอร์สที่น่าสนใจเรียนรู้แล้วก็คุ้มค่าแน่นอนแนะนำค่ะ